สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P-A-J 7 นะครับผม นะครับวันนี้นะคะเราจะพามาสุ่มกล่องคลาสสิกกันนะครับทุกคน มันเป็นกล่องฮอตนะทุกคนเนี่ยเนาะเห็นไหมมันจะเพิ่มอัตราการ drop ของแดงนะฮะทุกคนแล้วก็ของชมพูนิดๆหน่อยๆทุกคนก็ผมก็มีตั๋วฟรีอยู่100ใบทุกคนเราก็จะมาสุ่มกันนะครับนี่ฮะที่ผมอยากจะได้ก็มีนี่ฮะ M4 น้ำแข็งกันทุกคน แบบว่าสำหรับคนดวงเกลืออย่างผมเนี่ยครับมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะสุ่มได้ไหมครับตั๋วฟรี100กล่องนี้นะฮะฮะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับ10กล่องแรกกันนะทุกคนนะพร้อมแล้วเราก็กดกันเลยครับทุกคน10กล่องแรกฮะจัดไปเลยฮะ อ่ะมาไหม10กล่องแรกโอ้โหทุกคนเกลือจัดใน skin ปืนพกมีแล้วอันนี้โอ้ ไป10กล่องอ๋อทุกคนของชมพูมาได้กระเป๋าได้กระเป๋าโอ้โหแล้วก็ skin คลานะฮะ แล้วก็ชุด เราจะไปดูต่อเลยครับ โอ้โหทุกคนเหรียญเหรียญล้วนๆเริ่มเกลือทุกคนเริ่มเกลือเราอย่าไปยอมแพ้ครับ โอ้โห skin ปืนมีแล้วครับอันนี้กับกระทะโอ้ยจัดไปครับ โอ้โหทุกคนเหรียญอีกแล้วเหรียญทั้งนั้นเลยครับทุกคน เอาดิโอ้โห skin ปืนอีกแล้วกับกระทะมีแล้วครับทุกคนอันนี้มีแล้วเนาะ เหรียญโอ้โหเหรียญโอ้ได้ skin อะไรเนี่ย UMP กับสกาโอ้โหแจ๋วอยู่ครับทุกคน ถือว่าดี อ่ะอันนี้ผมจะไปแบบเนิบๆหน่อยครับทุกคนเปลี่ยนสูตรครับเผื่อของจะมาครับของ rare ครับของ rare มาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาทุกคนมาไหม มาอย่างนี้โอ้โหเหรียญเหรียญเยอะมากครับทุกคนไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะโอ้ยขนาดเพิ่มอัตราการ drop มาเนี่ยทุกคนไป โอ้ย skin รถมีแล้วทุกคนเอามาทำไมเยอะแยะโอ้ยก็เหรียญเหรียญทั้งนั้น จัดไปครับ10กล่องครับ10กล่องสุดท้ายก็ยังไม่มาทุกคนได้หมวกโอ้ย ผมนี่มันคนดวงเกลือทุกคนเป็นไงล่ะครับทุกคน โอ้โห100กล่องทุกคนขนาดเพิ่มอัตราการ drop ยังไม่มาสักอันทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนใครยังไม่กดถูกใจฝากกดถูกใจครับคนดวงเกลืออย่างผมด้วยครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ